สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครมาคิมะนะครับ ก็เป็นตัวละครใน collab ของอนิเมะ Chainsaw นะครับ เป็นตัวละคร limited มาดูกันที่ความสามารถทั่วไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับ เป็น Defender มีปืนอาวุธคู่กายจะเป็นปืนกลมือหรือ SMG นะครับ กระสุนความจุ 120 นัดนะแล้วก็มีในเรื่องของ reload เวลา reload 1.5 วินาที สร้าง damage ได้ 8.73% นะครับของพลังโจมตีนะครับ มาดูที่ skill นะครับ skill เนี่ย skill 1จะเปิดใช้งานเมื่อถูกโจมตีครบ 20 ครั้งนะครับ จะมีผลกับพันธมิตรทั้งหมดหรือทั้งปาร์ตี้นั่นเอง โดยที่จะเพิ่มความเร็วของการ reload ขึ้น สูงสุดที่เลเวล10 จะเป็น 36.96% นะครับ ระยะเวลา 10 วินาที แล้วก็เพิ่ม defense ขึ้นด้วยสูงสุด 14.78% ระยะเวลา 10 วินาที ต่อมา skill 2 นะครับ จะทำงานต่อเมื่อโจมตีธรรมดาครบ 120 ครั้ง buff ไม่ใช่ buff จะมีผลกับตัวเองก็คือยั่วยุนะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดในสนามเป็นระยะเวลา 3 วินาที แล้วก็มี option อีกอันหนึ่งจะเปิดใช้งานเมื่อถูกโจมตีจนตายนะครับ จะส่งผลกับตัวเองทำให้เป็นอมตะอยู่ 7 วินาที ใช้งานได้แค่ 1 ครั้งต่อการ1การต่อสู้เท่านั้น ทำให้ cooldown ของ burst skill ลดลงด้วย สูงสุดที่เลเวล10เนี่ยจะเป็น 11.58 วินาที ต่อมา burst skill นะครับ เป็น burst ลำดับ 2 cooldown อยู่ที่ 20 วินาที นั่นแปลว่าตัวละครนี้วางควบคู่กับทีมไหนก็ได้นะครับ คือใช้ burst 2 ตัวเดียวได้ ระยะเวลา burst 10 วินาทีนะครับ จะมีสถานะได้รับเจาะเกราะนะครับ 10 วินาที แล้วก็มีดูดเลือดนะครับ สูงสุดที่ 34.02% ของ damage ระยะเวลา 10 วินาทีเช่นกัน แล้วก็ถ้า burst skill ทำงานในช่วงที่เป็นอมตะอยู่ จะเพิ่มสมรรถภาพ HP หรือว่าได้รับ heal สูงขึ้นนะครับ สูงสุด 41.2% ระยะเวลา 10 วินาทีนะด้วย skill 2 เนี่ยนะครับ ขอให้โฟกัสที่ skill 2 ก่อน จะมียั่วยุศัตรูทั้งหมดนะครับ มีอมตะ 7 วิ แล้วก็ทำให้ burst skill เนี่ย cooldown เร็วขึ้น ด้วย skill 2 เนี่ยจะมีผลทำให้ในโหมด PVP เนี่ยค่อนข้างจะใช้งานได้ดีนะครับ เพราะว่า การที่จะยื้อเกมได้ 7 วินาทีนี่คือนานมากใน PVP แถมลด cooldown burst ได้ด้วยนะครับ ส่วน burst skill เนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ด้วยความที่ ตัวละครเป็น Defender นะครับ ไอ base stat เรื่องพลังโจมตีก็ค่อนข้างจะต่ำแล้วดูดเลือดเนี่ยมันคิดคำนวณจากค่า damage ที่ทำได้ ก็เลยไม่ได้ดีเท่าไหร่ ควรจะลงพร้อมกับ healer สักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็โดยรวมไม่มี มี buff ที่เป็นเพิ่มความเร็วในการ reload ขึ้น แต่ก็ buff ที่น่าสนใจมีอยู่แค่อันเดียวเท่านั้น เพราะงั้นตัวละครนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เน้นลง PVP มากกว่านะครับ มากกว่าโหมดอื่นๆ โหมดอื่นๆ ก็มีตัวละครที่ใช้งานได้ดีกว่า มี skill ที่ดีกว่า ถ้างั้นตัวละครนี้ก็อีกข้อเสียคือเป็น limited นั่นแปลว่าจะอัพดาวได้ยาก ถ้าหมดกิจกรรม collab แล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้ เปิดหามาอัพดาวอีกหรือเปล่า อาจจะ collab แค่ครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ ก็ ถ้าเป็นผู้เล่นที่งบจำกัดเนี่ย ผมว่าตัวละครนี้ควรจะข้ามแล้วก็ไม่ต้องเปิดนะครับ แต่ด้วยความที่เป็น limited ถ้าเกิดอยากสะสมก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูว่าใน PVP จัดทีมยังไง จะไม่ได้ลงให้ดูนะครับ เพราะว่าใน PVP มันดูไม่ค่อยเห็นผลอะไรเท่าไหร่ แต่จะให้ดูว่าจัดทีมยังไงแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นครับ มาที่ทีม PVP ที่ผมใช้นะครับ ก็ อันนี้ในเรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งได้ข้อมูลมาเพิ่มเติม อันนี้คือผมเพิ่งรู้นะ หลายๆคนอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับ ก็คือในการเริ่ม PVP เนี่ย ตอนแรกผมเข้าใจว่าตัวแรกตัวตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งเนี้ยซ้ายสุดนะครับ จะโดนโจมตีก่อนเสมอ แต่พอไปหาข้อมูลจริงๆ แล้วมันมีสองทางก็คือ มันจะสุ่มครับว่า ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาจะโดนโจมตีก่อน ซึ่งพอถ้าเกิดฝั่งซ้ายโดนโจมตีก่อนมันก็จะไล่มาซ้ายไปขวา แต่ถ้าเกิดขวาโดนโจมตีก่อนก็จะไล่จากขวาไปซ้าย นั่นแปลว่าผมก็เลยเอาตัวที่เป็น ตัวรับ damage อะอย่างเช่น ตัว
奮発して行ってみようかしら。
ชื่ออะไรนะเอมม่า เอาเอมม่ามายืนซ้ายอยู่ๆก็ลืมชื่อตัวละครแล้วมันเป็นอะไรวะ เอมม่าผมจะมายืนซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาผมเอามาคิมะมายืนนะครับ
奮発して行ってみようかしら。
ก็จะเป็นตัวรับ damage ทั้งสองฝั่งคือถ้าเกิดมันไถมาฝั่งซ้ายก็เจอ เอมม่าก่อน ถ้าไถมาฝั่งขวาก็เจอมาคิมะอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ วาง comp PVP ของผมเอง ก็ใครมีอะไร แชร์อยากแชร์ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ เผื่อมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมที่ผมก็อาจจะยังไม่รู้และหลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้มาแชร์กันได้ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ